กลับมากับคลิป Reaction Skibidi Toilet ซึ่งคลิป Reaction Skibidi Toilet นี้ผมก็จะทำไมดีเนี่ย คือผมจะเปิดกล้องอะ ผมแคปภาพไว้ นี่ ผมก็แคปไว้สองรูปนะ คลิป Reaction Skibidi Toilet นี้นะผมจะดู EP ที่ 7 จะดูเลยนะครับผม ผมก็ดี 74 นะ 74 นะ 74 70 74 เออ 74 น้อยวิดีโอใหม่ว้าวดูละกัน มีความยาว 7 เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นตัวที่นี้หรืออ๋อ กล้อง เอากล้องติดไว้กับทีวีแมนม่วงครับ ไม่รู้ชื่ออะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ ฉายลำแสงทำให้เป็นพวกเดียวกันเหรอ เฮ้ย Elite Cameraman is family time นะครับผมเฮ้ย มีหมอ อ๋อ มันใช้ตาสแกน โย่โอเคครับโดรน Cameraman ก็มาด้วยเหรอนี่ดูสิฮะพี่ข้างรัก พี่ข้างรัก เขากลับมา ยังไม่ตุยด้วย What Skibidi Toilet ตัวนี้ เอ้ย ตึงอ่ะเกมเฮ้ย มนุษย์ไม่ยังเหลือมีเทป Skibidi Toilet อ๋อ คนที่ได้ฟังเสียง Skibidi Toilet จะหมัดโคตรแรง จะพูดอะไรสักอย่างกับเรา Cameraman นะ อ๋อ ขอพวกมันซะหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ เฮ้ย พี่กำลังทำภาพ TV Woman ตกอ้าว แล้วใครปิดประตูให้อ่ะ ชิ้นส่วนประกอบของ G-Man มันคือแขนขาของ G-Man โอ้มีการปรับ เฮ้ย มีคำว่าดอมดอม นี่มันเรดไท อ๋อ วาร์ปไปแล้วครับ อ๋อ มาที่ทับทีวีนั่นเอง แล้วเอาเทปนี้ไปให้ แล้วเอาเจ้านี่ไปให้ โอ้ข้างหลังอะไรอ่ะ ข้างหลังอะไรอ่ะ ไปดูทางกล้องเลยเหรอโอ้พี่แดงขาขาด อ๋อ พี่ไททันทีวีแมนจะให้ดูกล้องอีกกล้องหนึ่ง อ๋อ มันตรงตามช็อต EP ที่74เลย ผมจำได้ว่าไอ้เสื้อขาวกับไอ้เสื้อดำที่มันเตี้ยกว่าจะจับมือกันนะ อ๋อ G-Man มาแล้ว อุ้ย Skibidi Toilet อยู่หลัง G-Man ด้วย อ้าวไปแล้วครับผมน่าจะวางแผนอะไรอ่ะ อ้าวเห็นแล้วอ่ะ นายซวยแล้ว วิ่งเร็ว camera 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 เฮ้ย อุ้ยเสียวขาเลย เสียวขาเลย มี jump scare ด้วย โอ้ โหเฮลิคอปเตอร์ Cameraman เฮลิคอปเตอร์คาเมราก็บินมาแล้วครับ อ๋อกลับร่างอัปเกรดทั้งสองไททันพิการ โอ้ ถอดหมวกเลยเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฉันจะลุยเดี่ยวเอง อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่ ถึงกับต้องวาร์ปกลับมา โอ้โหตะวันเลยเหรอ โอ้ ล้มทำไมอ่ะ กล้องดูโอ้ ฮะ Skibidi Toilet เหรอ Skibidi Toilet เหรอ อย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันพัฒนาถึงขนาดนี้แล้ว พี่ไททัน จะไหวไหมอ่ะ Let's go โอ้แต่สองไททันน่าจะ ไหวครั้งนี้ เอ้า มีแว่นลงมากันอีก แว่นแดงซะด้วย มีหัวล็อกก่อนไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหายตัวเฮ้ยสุดนะ โอ้แอสโตยังไม่ ไหวไหมอ่ะ74พาที่หนึ่ง74 75โอ้ย จะไหวไหมวะโอ้โห ปากล้องตายแล้วตาย ตายแน่ๆ อะไม่ตายปากล้องยังอึด พี่ใหญ่ ไม่เอา พี่ใหญ่ ไม่เอา พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เสียสละแล้วครับผม ส่วนฝั่งไททันทีวีแมนก็ พาไททันสปีกเกอร์แมนกลับไปอัปเกรด ส่วนไททันคาเมล่าแมนตอนนี้ก็ นั่นแหละครับ เขาก็เสียสละตัวเองแล้วนะ เขาเสียสละตัวเองให้กับพวกพ้องนะ โอ้โห ดูแล้วเจ็บใจมากเลยน้ำตาไหลแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นตอนที่ดีเลยนะครับ ผมก็ขอกด คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามคนละหนึ่งคอมเมนต์คนละหนึ่งแชร์กันด้วยครับผม ครั้นั้นก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ